ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ในป่าลึก และอุดมสมบูรณ์ มีผู้คนที่อาศัยอยู่กันอย่างสงบสุข หมู่บ้านนี้เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ และทุ่งหญ้าสีเขียวขจีที่มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่มากมาย แต่สิ่งที่ทำให้หมู่บ้านนี้พิเศษ คือมีคนแคระตัวเล็กๆ อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ด้วย คนแคระที่ชื่อว่า พี เป็นคนที่มีรูปร่างเล็กมาก จนแทบจะมองไม่เห็นในหมู่บ้าน แต่ความสามารถของเขานั้นไม่เล็กตามตัวเลย แม้แต่น้อย เขามีความรู้เกี่ยวกับพืชพันธุ์ และสมุนไพรในป่าลึกเป็นอย่างดี และยังสามารถทำให้พืชผลในสวนของเขาเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว วันหนึ่งมีคนชื่อ มาร์ค มาจากหมู่บ้านข้างเคียง ได้เดินทางมายังหมู่บ้านนี้ พร้อมกับแม่ของเขา เพื่อเยี่ยมญาติ แต่ในระหว่างทางกลับมาร์คก็หลงทางและเข้าไปในป่าลึกโดยไม่ตั้งใจ เมื่อมาร์คเดินไปเรื่อยๆ เขาก็เริ่มรู้สึกกลัวและเหนื่อยล้า เพราะเขาไม่สามารถหาทางออกได้ จนในที่สุด เขาไปพบลำธารเล็กๆ พอเขาหันไปมองเขาก็เห็นคนแคระตัวเล็กๆ นั่งอยู่ข้างๆ และยิ้มให้เขา สวัสดีครับ คุณหลงทางหรือเปล่า พี่ถามด้วยเสียงอ่อนโยนมาร์คมองคนแคระอย่างแปลกใจ แต่ก็ตอบว่า ใช่ครับ ผมหลงทางมาไม่รู้จะกลับบ้านยังไง พียิ้ม และยืนขึ้นจากนั้น เขาก็ยื่นมือไปให้มาร์คจับ ไม่ต้องห่วงครับ ผมจะช่วยพาไปที่หมู่บ้านของผมเอง เดินตามผมมาเถอะ พีพามาร์คเดินผ่านทางที่เขาเองรู้จักเป็นอย่างดี ท่ามกลางป่าที่มีต้นไม้สูงใหญ่ และเสียงนกกระจิบขับขาน พีเริ่มเล่าเรื่องราวของป่าให้มาร์คฟัง ในป่านี้มีสมุนไพรหลายชนิดที่ช่วยรักษาโรคได้นะครับ เช่น ใบของต้นกะเพราในที่นี้สามารถบรรเทาอาการท้องเสียได้ ใบมะรุมช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง และอื่นๆ มาร์คฟังแล้วรู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะเขาไม่เคยรู้ว่าป่าที่เขากลัวมันเต็มไปด้วยความลับ และความรู้มากมาย เขาจึงถามพีไปว่า ทำไมคุณถึงรู้เรื่องพวกนี้ได้มากขนาดนี้ครับ พีหัวเราะเล็กน้อยแล้วตอบว่า ผมเป็นคนที่เกิดและเติบโตในป่านี้ครับ เวลาผ่านไปหลายปี ผมก็ได้เรียนรู้จากธรรมชาติรอบตัว และช่วยเหลือคนในหมู่บ้านให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้น มาร์คตื่นเต้นและคิดในใจว่า ถ้าเขาได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ เขาก็จะสามารถช่วยเหลือคนอื่นๆได้ เช่นกัน เมื่อเดินไปถึงหมู่บ้านพีพามาร์คไปยังบ้านของตัวเอง ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำเล็กๆ ที่น้ำใสสะอาด บริเวณบ้านเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ต่างๆ ทั้งผักสวนครัว และสมุนไพรที่พีปลูกไว้พีบอกกับมาร์คว่า ที่นี่คือที่ที่ผมใช้ชีวิตอยู่ครับ ผมปลูกพืชเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อตัวเองเพียงอย่างเดียว แต่ยังช่วยเหลือคนในหมู่บ้านด้วย บางครั้งคนในหมู่บ้านก็จะมาขอสมุนไพรไปใช้ในการรักษาโรค หรือมาขอคำแนะนำเรื่องการทำสวนผัก มาร์คมองเห็นความสุขของพีที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น เขาจึงถามว่า พีครับ ถ้าผมอยากจะช่วยคนในหมู่บ้านอย่างคุณบ้าง ผมจะทำอย่างไรดีครับ พีคิดสักครู่แล้วตอบว่า ถ้าคุณอยากช่วยคนอื่นๆ ก็เริ่มต้นจากการเรียนรู้สิ่งรอบตัว และเอาความรู้ที่คุณมีมาช่วยเหลือผู้อื่น ไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากมาย แค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ ในหลายๆ วันหลังจากนั้นมาร์คเริ่มเรียนรู้การปลูกพืช และการใช้สมุนไพรจากพี เขาได้เรียนรู้ว่าความรู้ไม่ได้อยู่แค่ในตำรา แต่สามารถเรียนรู้ได้จากธรรมชาติ และการมีจิตใจที่พร้อมช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อถึงเวลาที่มาร์คต้องกลับบ้าน เขาขอพรจากพีว่า ขอบคุณมากๆครับสำหรับทุกสิ่งที่พีได้สอนผม ผมจะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้ในการช่วยเหลือคนอื่นๆ และจะกลับมาหาพีบ่อยๆครับ พียิ้มให้ และกล่าวว่า ผมดีใจที่คุณได้เรียนรู้สิ่งดีๆครับ และถ้าคุณอยากมาเรียนรู้เพิ่มเติม เมื่อไรก็ยินดีต้อนรับครับ เดินทางกลับบ้านไปพร้อมกับความรู้ใหม่ๆ ที่ได้รับจากคนแคระในหมู่บ้านเล็กๆ ในป่าลึก และในวันข้างหน้า เขาก็จะกลายเป็นคนที่มีความสามารถ และช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างที่พีเคยทำ หลายปีผ่านไปมาร์คเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มที่มีความรู้ และมีใจรักในการช่วยเหลือผู้อื่น เขากลับมาที่หมู่บ้านของพีบ่อยครั้ง และได้ร่วมกันทำงานในสวนสมุนไพร และช่วยคนในหมู่บ้านมากมาย พีมักจะพูดกับมาร์คเสมอว่า การช่วยเหลือผู้อื่นนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีคุณค่า และทุกคนสามารถสร้างความแตกต่างได้ ไม่ว่าจะเป็นคนเล็ก หรือคนใหญ่ เราทุกคนมีพลังในการทำสิ่งดีๆ คือเรื่องราวของมาร์คและพี คนแคระที่สอนให้เขารู้ว่า ความรู้และการช่วยเหลือคนอื่นนั้นไม่จำเป็นต้องวัดจากขนาดตัว แต่จากหัวใจที่ยิ่งใหญ่ และความตั้งใจที่จะทำสิ่งดีๆ ให้กับโลก